และตอนนี้นะคะน้องๆกระเป๋าใบเล็กของพี่โบ๊ทก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ส่วนกระเป๋าใบที่สองเนี่ยนั่นก็คือกระเป๋าถือให้คุณแม่ค่ะ เราจะได้มีของขวัญไปให้คุณแม่กันนะคะน้องๆ
จิ๋วซ่านักประดิษฐ์
สวัสดีค่ะ พบกับพี่โบ๊ทและรายการจิ๋วซ่านักประดิษฐ์ รายการที่จะพาน้องๆมาประดิษฐ์สิ่งของที่ทำได้ง่ายๆและสามารถทำได้ด้วยตัวเอง เพราะว่า DIY ง่ายนิดเดียว สำหรับวันนี้พี่โบ๊ทจะพาน้องๆมาประดิษฐ์สิ่งของกันค่ะ ซึ่งของของเราเนี่ยไม่ใช่ของเล่น ไม่ใช่ของใช้ แต่มันคือของขวัญนั่นเอง และของขวัญที่พี่โบ๊ทจะพาน้องๆมาทำนะคะ บอกเลยว่าน้องๆทำให้ตัวเองก็ได้ ให้คุณแม่หรือให้เพื่อนก็ได้เช่นกันค่ะแล้วของของเราในวันนี้ก็คือกระเป๋า ถ้าพร้อมแล้วไปดูอุปกรณ์กันเลย อุปกรณ์สำหรับทำกระเป๋าใบเล็ก กล่องสบู่ เศษผ้า กระดุมแม่เหล็ก ของตกแต่งต่างๆ กาว กรรไกร เมื่อน้องๆนะคะ เตรียมกล่องสบู่มาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาคลี่มันออกค่ะแบบนี้ หลังจากนั้นค่ะน้องๆ ก็จะตัดตัวปีกของมันออกนะคะ ทีนี้นะคะน้องๆ เราก็จะได้ด้วยกันทั้งหมดสี่ช่องด้วยกันค่ะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ ทีนี้นะคะน้องๆ เราจะทำการวาดเป็นเคิร์ฟครึ่งวงกลมกันค่ะ พี่โบจะใช้ด้านแคบการวาดส่วนโค้งลงไป ทีนี้เราก็จะมาตัด ตัดเป็นเส้นโค้งได้เลยค่ะ อ่า ตรงนี้นะคะ พอเราได้ความโค้งแล้วเนี่ย อันนี้เป็นฝาปิดของมันนั่นเอง อ่า เริ่มเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะไปทำการตกแต่งกันต่อ พี่โบทจะใช้เศษผ้าเก่าค่ะ จะตัดเกินออกมานิดนึงนะคะ จากตัวกล่องสบู่ของเรา ทีนี้ค่ะน้องๆ เราจะมาแปะติดลงไปแบบนี้เลยนะคะ กดมันเอาไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะน้องๆ รอจนกว่ากาวจะแห้งสนิทค่ะ ทีนี้เราจะมาเก็บมุมผ้าค่ะ เข้าไปด้านในกัน ตัดตรงขอบตรงนี้นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมค่ะเพื่อที่ว่าเวลาเราพับผ้าเก็บขึ้นไปเนี่ย ขอบมันจะได้ไม่ทับกันค่ะ นี่เราก็จะพับขึ้นไปได้แบบนี้เลยเห็นไหมคะ ส่วนตรงช่วงของตัวเส้นโค้งนะคะน้องๆ ให้น้องตัดเป็นซี่ๆนะคะ ตัดตามความโค้งของมันไปเรื่อยๆเลยค่ะ ทีนี้มันก็จะได้เก็บตามรอยโค้งของตัวกระเป๋าใบเล็กของเราเลยล่ะค่ะ น้องๆติดกาวให้ครบเลยนะคะ แล้วเราก็จะรอจนกว่ากาวจะแห้งสนิทค่ะ และตอนนี้นะคะน้องๆ พี่โบทก็ได้ติดกาวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาติดกระดุมกันน้องๆก็วัดตำแหน่งให้ดีๆเลย นี่พอพี่โบทได้แล้วก็ใช้คัตเตอร์ค่ะ เมื่อเราเจาะรูด้วยคัตเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ใช้กระดุมตัวเมียนะคะ ใส่เข้าไปได้เลย จากนั้นค่ะน้องๆก็แบะมันออกเลย เพื่อล็อกมันเอาไว้กับกล่องนะคะ ต่อมาเราจะมาตัดผ้าเพื่อตกแต่งด้านในกันค่ะ น้องๆสามารถเลือกผ้าสีที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ วัดขนาดให้พอดีกับตัวกระเป๋ากันค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวปิดด้านในของกระเป๋าเรานั่นเองค่ะ ทีนี้น้องๆ เรายังขาดกระดุมอีกหนึ่งตัวใช่ไหมคะ เพื่อเป็นตัวล็อกของกระเป๋าเรา ติดลงไปก่อนเลย แล้วเราก็ทำการมาร์กจุดเอาไว้ค่ะ เมื่อเจาะรูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆ เอากระดุมตัวผู้ออกมาค่ะ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมเลย ตามรูที่เราเจาะเอาไว้ แล้วก็ดันมันเหมือนเดิมเลยค่ะ น้องๆเห็นช่องตรงนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวน้องๆนะจะต้องตัดผ้านะคะ ตัดออกมาเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะคะน้องๆ ทีนี้ค่ะน้องๆเราก็จะติดกาวลงไป แล้วก็ใช้ด้านข้างของขอบค่ะที่เราตัดเกินออกมาเนี่ยแปะเข้าไปด้านข้างเลยนะคะ มันก็จะเป็นตัวที่ปิดด้านข้างของกระเป๋าเรานั่นเอง และตอนนี้นะคะพี่โบก็ได้ติดผ้าเข้าไปทั้งสองฝั่งเรียบร้อยแล้วค่ะน้องๆ จะได้ออกมาแบบนี้เลย แต่มันยังมีตัวกระดุมอยู่นะคะ ที่เราอะโผล่ออกมา ดังนั้นเราจะต้องมาซ่อนมันด้วยการตกแต่งค่ะน้องๆ พี่โบนะคะจะใช้กระดุมเม็ดใหญ่นะคะ ในการตกแต่ง และตอนนี้นะคะน้องๆ กระเป๋าใบเล็กของพี่โบ๊ทก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ เนี่ยนะน้องๆสามารถเอาไปใส่เศษเหรียญก็ได้ หรือว่าจะเป็นเข็มกลัดกระดุม หรือว่าของตกแต่งกุ๊กกิ๊กก็ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าใบแรกนะคะ ส่วนกระเป๋าใบที่สองเนี่ยที่พี่โบ๊ทจะพาน้องๆไปทำนั่นก็คือกระเป๋าถือให้คุณแม่ค่ะ เราจะได้มีของขวัญไปให้คุณแม่กันนะคะน้องๆ ถ้าพร้อมแล้วไปดูอุปกรณ์การทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ทำกระเป๋าถือคุณแม่ กล่องนมขนาดใหญ่ เศษผ้า กระดุมแม่เหล็ก ของตกแต่งต่างๆ กาว กรรไกร น้องๆจะต้องใช้กล่องนมค่ะแบบนี้ ก็มาพับมันลงไปค่ะ ให้มันมีความแบน เราจะมาตัดส่วนหัวแล้วก็ส่วนท้ายทิ้งกันค่ะ ทีนี้เราก็จะมาคลี่มันออกค่ะ ด้วยการตัด พอได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆ เราก็จะทำการตัดเศษผ้ามาเหมือนเดิมเลย เอาให้ผ้านะคะ มีความใหญ่กว่าตัวกล่องของเรานิดนึงนะคะ ทีนี้ค่ะน้องๆก็มาทากาวให้รอบๆเลยนะคะน้องๆ เหมือนเดิมค่ะน้องๆ เราจะมาตัดมุมนะคะ เพื่อที่ผ้าของเราเนี่ยจะไม่ทับกัน ทั้งหมดสี่มุมเลยนะคะน้องๆ แล้วเดี๋ยวเราจะไปติดกาวนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ และตอนนี้นะคะพี่โบก็ได้ติดกาวเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะน้องๆ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำแบบนี้อีกหนึ่งแผ่นนะคะ แต่ว่าอีกแผ่นหนึ่งของเราเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่าตัวนี้นะคะ ทั้งหมดหกเซนติเมตร และตอนนี้นะคะพี่โบก็ทำใบเล็กออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะน้องๆ ทีนี้นะคะน้องๆ เราจะเอาใบเล็กค่ะมาทำเป็นกระเป๋ากันก่อน น้องต้องกดๆพับๆหน่อยนะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาติดกระดุมกันก่อนนะคะน้องๆ เอาตรงกึ่งกลางของความยาวกระเป๋านะคะ เราจะมาตัดตัวด้านข้างกระเป๋ากันนะคะน้องๆ นี่เอาเศษผ้ามาเหมือนเดิมเลยค่ะ สังเกตตัวฝาเอาไว้นะคะ เราจะไม่ติดตรงฝากันนะ ทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะน้องๆ และนี่นะคะพี่โบ๊ทก็ได้ติดด้านข้างกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องๆเอาแผ่นใหญ่นะคะ ที่เราทำในตอนแรกนะ ติดตรงปลายของแผ่นใหญ่นะคะ ก็คือเหมือนกับเราทำทั้งหมดสองชั้นด้วยกันแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้นะเดี๋ยวเราอ่ะเราจะเจาะกระดุมตัวเมียนะคะ ที่ตัวแผ่นใหญ่กัน มาร์กจุดเอาไว้เลย เราก็จะมาทากาวติดกระดุมตัวเมียกันค่ะ ทีนี้ได้เวลาประกอบร่างของกระเป๋าเรากันแล้วล่ะค่ะ เราจะทากาวนะคะ ติดลงไปแบบนี้ให้ครบหมดเลยนะ ให้ใบเล็กนะคะ ติดอยู่กับแผ่นใหญ่ให้เรียบร้อยเลยล่ะค่ะ พี่โบเชื่อนะคะว่าคุณแม่เนี่ยพอได้รับกระเป๋าของเราแล้วท่านจะต้องภูมิใจอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามันเป็นของที่เราทำมาจากใจนะคะ แล้วเราก็ตั้งใจทำให้คุณแม่มากๆเลยใช่ไหมล่ะ แต่เดี๋ยวพี่โบนะคะ จะพาน้องๆมาติดกระดุมกันลงไป เพื่อเป็นการตกแต่งกระเป๋านะคะ ให้มีความสวยงามมากขึ้นค่ะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะ จะรอจนกว่ากาวจะแห้งสนิทค่ะ แค่นั้นก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเลย และในวันนี้นะคะ พี่โบได้พาน้องๆมาประดิษฐ์ของขวัญถึงสองชิ้นด้วยกัน นั่นก็คือกระเป๋าใบเล็กนะคะ แล้วก็กระเป๋าถือให้คุณแม่ กระเป๋าของเราเนี่ยทำจากของรีไซเคิลนะคะ แต่ว่ามันออกมาสวยมากๆเลย ที่สำคัญยังใช้งานได้อีกด้วยนะ น้องๆอย่าลืมกลับไปทำตามกันนะคะ และสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่ได้ประดิษฐ์สิ่งของตามพี่โบแล้ว อย่าลืมส่งมาให้พี่โบได้ดูด้วยทางแฟนเพจ Mahidol Channel นะคะ พี่โบรอดูอยู่ ที่สำคัญน้องๆคนไหนทำถูกใจพี่โบ๊ทเนี่ยมีรางวัลส่งไปให้ถึงที่บ้านอย่างแน่นอนเลย ส่วนคนไหนนะคะที่ได้ส่งของประดิษฐ์มาให้พี่โบ๊ทดูเนี่ยพี่โบ๊ทได้ดูหมดแล้วนะน้องๆเก่งมากๆเลยละค่ะแล้วพี่โบ๊ทก็ได้ส่งของรางวัลไปให้แล้วด้วยนะคะรอรับกันที่บ้านได้เลยแล้วในวันนี้นะคะพี่โบ๊ทก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกับพี่โบ๊ทและรายการจิ๋วซ่านักประดิษฐ์ได้ใหม่นะคะอ่ะอย่าลืมว่า DIY ง่ายนิดเดียวแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย